สวัสดีครับสมาชิกผมมวยหูบอยหาดใหญ่นะครับ แล้วก็สวัสดีครับสมาชิกของเว็บ LSM 99 King ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะให้มวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้มีให้สมาชิกทางบ้านได้รับชมกันครับ มีกัน 3 ช่องนะครับ ช่อง 3 ช่อง 9 ช่องเนชั่น 22 วันนี้ผมบอกได้เลยว่ามีการถ่ายทอดสดนี่ผมต้องคัดสรรมาให้กับสมาชิก บอกได้เลยว่าผมไปหาข้อมูลมาให้กับสมาชิกตั้งแต่เช้าเลยครับมวยจบและมาดูผลงานผมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องฝากเว็บการกีฬาที่เชื่อถือได้นะครับ ความมาตรฐานระดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวนะครับ เว็บ LSM 99 King นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะชอบกีฬาประเภทไหน ไม่ว่าคุณจะชอบมวย ฟุตบอล หวย กีฬาเราก็มีให้ทุกประเภทนะครับ ในเว็บเดียวนะครับ เว็บ LSM 99 King นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นเว็บที่ได้มาตรฐานระดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะชอบมวยเดียว มวยสเต็ป มวยระหว่างพักยกก็กดเลทกันไปได้นะครับ หรือ add ID Line ไปได้ที่ LSM 99 King นะครับ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน ก็โทรสอบถามกันไปได้ที่เบอร์โทร 085 339 9996 นะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ 085 339 9996 นะครับ คุณโทรสอบถามกันไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ การทำรายการให้สมาชิกก็ไม่เกิน 10 นาทีขวากถอนตลอด 24 ชั่วโมง ผมบอกได้เลยว่าเป็นเว็บที่ได้มาตรฐานระดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวนะครับ มาถึงมวยรักมวยชอบ วันนี้ผมคัดสรรมาให้กับสมาชิกเริ่มจากช่อง 3 นะครับศึกเจ้ามวยไทย วันนี้ผมชอบไปที่มวยคู่เอกนำรายการ ผมชอบไปที่โบเยนะครับวอสังใต้ จบจากช่อง 3 ก็ต่อด้วยช่อง 9 ศึกลุมพินี TKO นะครับ เวลาถ่ายทอดสดก็เวลาบ่าย 4 โมงอ่ะ วันนี้ผมชอบไปที่เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง จบจากช่อง 9 ก็ต่อด้วยช่องเนชั่น 22 เวลาถ่ายทอดสดก็เวลา 18:25 นาทีอ่ะ ผมชอบไปที่แสงอรุณสพงษ์อมรอ่ะ ขอย้ำอีกทีนะครับ มวยรักมวยชอบช่อง 3 ผมชอบไปที่โบเยวอสังใต้เลยช่อง 9 ผมชอบไปที่เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง ช่องเนชั่น 22 ผมชอบไปที่แสงอรุณสพงษ์อมรนะครับ วันนี้ก็ผมขวากมวยหูผมไว้ด้วยนะ ผมมวยหูบอยหาดใหญ่ ภาคมวยตู้ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ เดือนละ 800 บาท บอกได้เลยว่าข้อมูลมวยสายใต้นี่ ผมมั่นใจว่าสมิธก็ไปต่อสู้หน้าตู้นี่ สู้เขาได้นะครับ เดือนละ 800 บาท สนใจก็อย่าลืมนะครับ 093 746 9568 วันนี้ก็ขอซ้ำชิกรวยๆกันทุกคนนะครับเมื่อจบและมาดูผลงานผมนะครับ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้ก็ขอซ้ำชิกรวยๆนะครับ สวัสดีครับ